Hello ก็ต้องก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Master Gamer นะครับ ก็ต่อจาก part ที่แล้ว ที่ตายแล้วก็ มา สร้างแคมป์อยู่ตรงนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะไป ขุดทองมา เพิ่ม นะครับ มันจะอยู่ตรง ตรง ไหนวะ โอ้ย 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 เนี่ย พอเราเดินขึ้นมาเนี่ย จำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหน จะกลับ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  ก็ ทำไมเสียงถึงเป็นอย่างนี้ครับ ง่วงนอนครับ นี่ไงครับทอง one two three four five ห้าก้อนเช่นเคยครับ ก็จะขึ้นไปที่ฐานบัญชาการ เรียกซะรู้เลย ก็เราจะ ทิ้งดาบหินไป ก็พวกนี้ก็เหลือไว้เหมือนเดิม ก็ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงหมาเห่านะครับ อาจจะเข้ามาก็ได้ เพราะว่ามันดึกแล้ว ก็เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสาม นาทีนะครับ ก็ยังมาแคสอยู่เหมือนเดิม ก็นี่ครับ ก็จะทำ ก็จะทำดาบ ไอรอน ก็เผาเผาเผาไปเผาไป เผาไปอย่ามายุ่งกับข้า อย่ามายุ่งกับกู นี่ ก็วางลงไป แล้วก็ จะมาตีของกัน ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะทำเนาะ ช่วงนี้ก็ ไปขุดทองอยู่ตรงนี้ดีกว่า จำได้ว่ามันมีนะ นี่ไง เจอแล้ว ก็ปักทอดไป ปักทอดไป เหล็กก็เยอะเยอะ หวาน สู ก็ได้สองก้อนมา เพิ่มเติม ก็ปักท็อตไปนะครับ ก็จะขุดเหล็กอีกไหมก็ขุด ขุดไปขุดไป เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ขุดไม่ได้วะมันน่าจะเสร็จแล้วนะ เฮ้ยอันนี้ไง แกอยู่ไหน แกอย่ามากวนตีนข้านะ ก็สำหรับ เพื่อนก็ บางคนก็นอนแล้วบางคนก็ยังไม่นอนก็ ให้ อ่านหนังสือบ้างนะครับ ผมก็อ่านนิดหน่อยแล้วแหละ ไม่ได้อ่านมาก อ่านนิดหน่อย ก็มีเหล็กยี่สิบก้อน ก็เก็บเอวิลไป ก็จะทำอะไรวะ ชุดใช่ใช่ใช่ก็เหล็กมา มีเหล็กกี่ก้อนเนี่ย นี่ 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 เหล็กอีกหนึ่งก้อนมา ก็นี่ ก็ใส่สิครับ โหหล่อเบลอล่าเลย นี่ครับแล้วก็ทำขวานเหล็กออกมา ก็รอให้เขาเสร็จก่อนนะครับ ก็ทำไมเราไม่ทำสามเตาวะ เออ ก็จะได้เสร็จเสร็จไวๆรีบไปจากที่นี่ เราจะไปหาเพชรต่อนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะไปสำรวจดูลาดเหลา ไม้มีสี่สิบเจ็ดข้อทานมาหน่อย จะมาทำท็อต ก็อาจจะมีเสียงเข้ามารบกวนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรบ้างเพราะว่ามัน ก็ดึกแล้วเนาะผมก็อยู่ในห้องของผม ก็แคสอยู่นี่บ้านก็เงียบ พูดแรงก็ไม่ได้ เสียงก็ง่วงนอน เหมือนกับคนที่ยัง ไม่นอน มันก็ยังไม่นอนเดี๋ยวจะมาเล่นมุกอะไรตอนนี้ แวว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  มุกอาจจะใช้ไม่ได้ผล แต่ถ้าทุกคน ได้มาดูคลิปนี้และจะติดใจ เนี่ย ตรงไหนว่าติดใจตรงไหน ไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นเลย ก็ ก็ทำก็ยังเพิ่งจะแคสเนาะก็ทำ โน้นนี่ไม่เป็นนั้นอันโน้นก็ค่อยๆศึกษาไปละกัน ก็คลิปนี้ก็จะทำเหมือนเดิมแหละ เออเออเออถอยไป ถอยไปจากกูเดี๋ยวนี้มึงออกไป ก็อาจจะใช้คำไม่สุภาพนะครับ ก็ถ้าเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ จะแก้ให้ก็แล้วกัน ปรับปรุงแก้ให้นะ ก็ กดโคไปก่อนครับ นี่ครับ ก็กลับไปที่บ้าน ก็ขุดเอาไอรอนไปด้วย ก็ปล่อยเอาปล่อย นี่ก็เป็นทาง อะไรเอ่ย เจอไดมอนด์นะ มันจะพาไปหาไดมอนด์ทางอ้อมครับ มันจะมีสูตรหาของมัน นั่นก็คือ สองคูณหกเป็นสิบสอง ทุย จะมา จะมาเล่น หรือจะมาเรียนคณิตเนี่ย ก็ มันเป็นเวลา นอนนะครับ ก็ไม่ต้องเรียนก็ได้มั้ง ใจเย็นครับพี่ ครับครับ ก็น่าจะพอเสร็จกันแล้วเนาะ ก็เก็บออกมา เก็บออกมา ยังไม่เสร็จจ้า ทีนี้ก็มาอีกนะจ๊ะ ก็ คลิปนี้ก็คงจะต้องอยู่นี่ก่อนแล้วเนาะ ก็พอไปเถอะ อยากทำอะไรก็ทำไป ก็เก็บพื้นไปเผาอยู่บ้านก็ได้หรอก ไปเลยละกัน ไม่อยู่แล้ว เกลียดอยู่ตรงนี้ จะให้ฉันอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหน ทุย มาร้องเพลงอะไรตอนนี้ มันใช่เวลาหรือเปล่า ก็คราวนี้เราจะไป หาไดมอนด์กันอีกสักสองก้อนนะครับ เพราะว่าเราจะไป นรกนรกนรก ก็ที่จริงไม่จำเป็นจะต้อง เอาไปก็ได้นะ สามสามก็สามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปด ก็ที่เรียกว่าจะทำถังเนาะ ก็ไม่รู้ว่าทำมาแล้วจะ นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้อีก นอกจากตักลาวา ก็ออกหาเอาดีกว่า แป๊บเดียวก็ได้ มัง วงเล็บ มัง เพราะว่าเราไม่สามารถระบุแน่ชัดได้ว่า จะเจอหรือไม่ เพราะเหตุใด ก็ถ้าคลิปนี้เกิน สิบห้า นาทีก็ ก็จะไม่ให้มันเกินหรอก ก็ตัดไปเป็น อีก part หนึ่ง พี่ทำไมพี่ไม่ทำ เป็น part เดียวกันเลยก็ เวลาที่มันอัพลงนะ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันใช้เวลานาน ก็เราก็ต้องทำ สั้นๆ นี่ครับ ก็ผมจะขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ ขุดรอบข้างประมาณสองบล็อก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ก็อาจจะไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ซีเรียส เพราะผมไม่ใช่คุณหมอ ที่จะมาให้ซีเรียส คนป่วย พี่มันไม่ใช่ซีเรียส ซีเรียสนั้นมันคนละ ความหมายกันนะพี่ นั้นเขาเรียกว่าเจาะเลือดพี่ อ๋อ พี่ไม่รู้ ต้องขอโทษด้วย นี่ ก็สิบนาทีผ่านไปนะครับ กับคลิปวิดีโอนี้ เจอลาปิช พี่เขาไม่เรียกลาปิช เขาเรียกลาปิช อ๋อ ไม่รู้ เรียกไปเฉย ก็เจอแล้วนะครับ เจอครับ วันนี้ก็ของใช้ประโยชน์ได้ เหมือนกัน แล้วไดมอนด์ทำไมไม่เจอเนี่ย โอ้ย แตก ไม่ไหว ไม่ไหว จะเจอไหมเนี่ย ไม่เจอก็ไม่เป็นไร part หน้าค่อยมาหากันต่อ โอ้ น้ำ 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 น้ำเหรอ ทำไมข้าถึงมาเจอน้ำ ตอนนี้ เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันเป็นน้ำ ก็เลยเจอน้ำ ถุย รู้ว่ามันเป็นน้ำไง ก็มันเป็นน้ำไงพี่ ก็รู้แล้วว่ามันเป็นน้ำ แล้วทำไมถึงเจอล่ะ ไม่รู้สิ โอ้โห บ่อลาวา สุดยอดมาก ลูกพ่อ โอ้ย ใช่เรื่องไหมเนี่ย <sighs> โอ้โอ้โอ้ ก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวัง นะครับก็ต้อง ขอปิดคลิป ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปหรือไม่ให้พลาดคลิปใหม่จาก ผมนะครับ บาย